นี่ มาเบิ่งขั้นตอนงาน ฉาบปูนของทีมงานช่างชวนนะครับ อันนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการลงฟองน้ำนะครับ ลงฟองน้ำแล้วก็ แต่งร่องแต่งหยังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผนังภายนอกนะครับ หลังจากเฮา นวดหน้าปูนเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ปั่น ฟองน้ำก็ปั่นให้เม็ดทราย นวดให้เม็ดทรายขึ้นมานะครับ จักสองรอบสามรอบนะครับ เอาให้ขึ้นหลายที่สุดนะครับเนาะ ผิวเนียนเรียบ แล้วเราก็จั่งกวาดเม็ดทรายออกนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการแต่งร่องเสาร่องคานนะครับ ก็คือบังคับ นะครับให้เขาแตกร้าวอยู่ระหว่างร่องเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสา รอเสร็จนะครับ บ่แม่นเสาโครงสร้างนะครับ พอดีก็ยามฉาบก็ให้เสมอกับเสาเลยนะครับ ก็เฮ็ดได้เทิง ฉาบปูแล้วก็ฉาบเสมอนะครับ หลังจากลงฟองเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด กวาดขี้ปูนขี้หยังออกนะครับ แล้วก็ทำการกวาดเม็ดทรายออกนะครับ ตัวนี้ปัดให้เรียบเลยนะครับ เฮาจั่งยามเฮาลงสี เฮาจั่งบ่ได้กระดาษทรายขัดหลายนะครับ ก็พอลูบๆผ่านๆนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือจบการขั้นตอนฉาบปูนนะครับ ต่อไปก็เหลือ แต่การแต่งร่องแต่งหยังนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นแว่ตะปูนะครับ บ่นั้นก็หางซ้อนก็ได้นะครับ ขีดแล้วก็เอาเหล็กมาร่องนะครับ เหล็กร่องนวดร่องให้เนียนนะครับ เวลาเราเก็บสีเก็บหยังนี่ ก็จั่งสีเนียนนะครับ ก็จั่งสีจั่งสิบ่ดูดนะครับ ตัวนี้เสาเฮาก็อยู่ประมาณหน้า 6 นะครับผม 6 นิ้ว เราก็ขีดตามขอบร่องนะครับ นี่ครับ ลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอาเหล็กร่องนะครับ เหล็กนี่เป็นเหล็ก 2 หุนหรือเหล็ก 3 หุนก็ได้นะครับ ตามความกว้างของร่องเฮานะครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บขูด ปูนตามเสาออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฟองน้ำลูบเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาลงสีเฮาจั่งบ่ได้มาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเนาะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม